โคตรเข้ากันอ่ะ อืม นี่แม่งไม่เป็นมิตรต่อคนลดความอ้วนเลยอ่ะ เนาะ อร่อยมาก
If spring is the season that wakes me alive, then fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็นนนั่นนี่นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่กันค่ะ ตามไปอัปเดต ห้า คาเฟ่แล้วก็ หนึ่ง ร้านข้าวซอยด้วยกันเลยนะ ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ คาเฟ่แรกนะคะ Blue Coffee ในคณะเกษตรศาสตร์มช.ค่ะ Blue Coffee สาขานี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานเลยนะคะ ใครมาเชียงใหม่ช่วงนี้ต้องมาแวะค่ะ เขามีเมนูให้เลือกเยอะเลยนะ แล้วก็มีขนมให้เลือกด้วยนะคะ แถมยังสามารถเปลี่ยนนมเป็นนมโอ๊ตได้ด้วยเก๋มากๆ นี่คือเมนูที่เราสั่งมานะ จะบอกว่าเขาใช้เมล็ดดีเลยนะคะ เพื่อนๆนี้ประทับใจไปตามๆกันเลยละค่ะ
แก้วแรกที่ร้านแรกของเรานะคะ เป็นลาเต้นมโอ๊ตไม่หวาน ดีมาก
ที่นี่นะคะ นอกจากกาแฟจะดีแล้วมุมถ่ายรูปยังสุดปังด้วยค่ะ มาที่เดียวครบเลย คาเฟ่ที่สองที่เรามาแวะกันนะคะ ที่นี่ Moresto ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยนิมมานเหมินหกนะคะ มาง่ายๆไม่ยากอยู่ในเมืองเลยค่ะที่นี่ ใครเป็นสายถ่ายรูปทำคอนเทนต์จด list เอาไว้เลยนะคะ ที่นี่มุมถ่ายรูปปังมากค่ะ เพราะว่าเขาดีไซน์ด้านในมาแบบลง detail สุดๆเลยนะ ส่วนเมนูก็แบบน่าทานมากๆเลยค่ะ
Ooh, if it's true, then I didn't wanna know. Don't tell me now. Do I have to wait a lot
เราขึ้นมาชั้นสองนะ จะบอกว่าเกาหลีเกาใจมากค่ะทุกคน แถมยังโชคดีวันที่ไปไม่ค่อยมีคนนะ ทั้งร้านเป็นของเราค่ะ ได้ถ่ายรูปมาเพียบเลย
In my mind, I can see that you're really trying. Stay up at night, fighting with my head and on my mind. Whatever I call me, whatever I call me, whatever I call me, whatever you call me.
มากันที่ข้าวซอยหนึ่งเดียวของทริปนี้ค่ะ ที่นี่ข้าวโซอิ เป็นอีกหนึ่งร้านดังที่ฮอตฮิตติดลมบนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครไม่อยากรอคิวนานแนะนำให้มาช่วงเปิดร้านเลยค่ะ ข้าวซอยที่นี่นะคะ เขาจะเป็นเส้นสดค่ะ ก็จะไม่เหมือนที่ร้านอื่นนะ ตัวเส้นจะนิ่มๆค่ะ แล้วเขาก็จะแยกเครื่องพวกแบบเครื่องเคียงแยกออกมาจากในตัวข้าวซอยนะคะ เราอยากใส่อะไรปริมาณเท่าไหร่ เราก็ใส่เองได้เลยค่ะ
มาที่พิกัดต่อมานะคะ เรามาที่ร้านพีทครัวซองนะ ช่วงเช้าตอนประมาณสักเกือบ สิบเอ็ดโมงนะคะ เราแวะมารับบัตรคิวแล้วนะคะ ตอนนี้แม่เข้าไปสามารถแบบสั่งได้แล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้สั่งบ้างค่ะ คือตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าคนเยอะมากแม่ นี่เข้าไปดู
เรามาลองกินครัวซอง ร้านพีทกันนะคะ เราจะเริ่มกันที่ตัว plain ก่อน ไปหอม
หอม
หอมบ้าบอ
พลังงานทั้งนั้น
อืม
เป็นไง
ดีวะ
โอ้ยโหยมันดูแบบกรอบนะ กรอบร่วนด้านนอก
ข้างนอกกรอบแล้วข้างในมันนุ่มมาก
โอ้ย เดี๋ยวมาลองแบบนี้กันนะคะ
มันโหลด
อันนี้เป็น
พื้นลงมา
นูเทลล่า
เออ นูเทลล่า
นูเทลล่า
ต้องเจอคานิวาลรุ่นแรก
โอ้โหปากยังไงอะเรา
โอ้
เป็น
ห
เป็นมินิแวร์คานิวาล
กรอบกรอบกรวบ
กรอบมาก เป็นนูเทลล่าทุกคน แล้วก็กินกับแป้งของเหมือนครัวซองอ่ะ โคตรเข้ากันอ่ะ อืม นี่แม่งไม่เป็นมิตรต่อคนลดความอ้วนเลยอ่ะ เนาะ อร่อยมาก ใครมานะ อย่าลืมมารับบัตรคิวช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ
เรามาสิบเรามาก่อนสิบเอ็ด
เข้าไปสั่ง
ได้คิวที่สาม
อืม เรามาก่อน สิบเอ็ดโมงนิดนึง ได้คิวที่สามเนาะ แล้วก็ตอนที่ไปถึงหน้าร้านอ่ะ คนเต็มร้านเลย ให้รีบไป ดี มันดีจริงๆ ร้านต่อมานะคะ เรามากันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Early Hour นะ ทุกคนคือบรรยากาศมันแบบ ชิลมาก จะมีสนามกว้างๆ มีบึงนะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆ รอบๆ เต็มเลย
อยากไปเล่นกับเป็ด
เมนูของที่ร้านนี้นะคะ ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็น coffee นะ เป็นพวกแบบ non coffee เป็นแบบน้ำ cold press juice น้ำสกัดต่างๆ น้ำปั่นนะคะ แล้วเขาก็มีเมนูอาหารด้วยนะ นี่ ใครอยากมาทานเป็น breakfast เป็นแบบ brunch อะไรก็มีนะ พาสต้า แซนด์วิช แล้วก็มีพวกขนม
โอ้ก็เมนูเยอะอยู่นะคะ
กันด้วยอ่ะ
อุ้ย น้องน่ารักจังเลย
มานี่หน่อยลูกมานี่หน่อยอาจ้าจ้า อาเป็ดน้อยอ่ะมานี่หน่อยลูก
ขอรับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ
อุ้ยเดี๋ยวน้องลงน้ำอ่ะ
ละมุนละม่อมเข้าไป
หยุดเลยอ่ะมึงกูต้องบาปเป็ดอ่ะ
เมฆเป็ดหนีไปแล้วไม่ได้โอ้ย ตอนนี้เปิดวาร์ปขึ้นมาอยู่ที่ตรงแม่ลายแล้วนะคะ เรามากันที่คาเฟ่ที่เราเคยมารอบที่แล้วนะรอบที่แล้วที่นี่ชื่อว่าอุสาชงนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นคลายนะรอบนี้ก็เลยจะขึ้นมาแวะดูกันค่ะ
I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh.
ถ้าเกิดว่าจะสั่งขนมนะคะก็ต้องไปที่ตรงนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะสั่งเครื่องดื่มนะคะก็มาสั่งตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ที่คาเฟ่นี้นะคะเขาจะมีที่นั่งแบบ ตาม ริมๆแบบนี้นะคะให้แบบนั่งดู น้ำตกนะดูลำธารอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ที่นั่งก็จะแบบยาวเรื่อยๆไปแบบขนาดตรงนู้นเลยนะคะ เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะแก้วนี้เป็น
แอปเปิล
แอปเปิลโซดาสดชื่นสดชื่นจากการขับรถนะส่วนของเราเป็นอเมริกาโน่กับน้ำส้มคั้นนะคะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นส่วนอันนี้ดูน่ากินมากทุกคนดูแบบหนุบหนับมาก มันจะเป็นเมนูชื่อว่า Independent นะคะจะเป็นสตรอเบอรี่กับโกโก้ดูดิ
ประกาศอิสรภาพ
เออ นี่แล้วก็กับวิวฟินๆแบบนี้จ้า
เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่ recommend มากๆเลยนะคะ ใครมาแถวแม่ลายนี่ต้องมาแวะค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดต ห้า คาเฟ่แล้วก็ หนึ่ง ข้าวซอยที่เชียงใหม่ของเราในคลิปนี้นะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ